ชิมเล้ง สวัสดีครับทุกคน ผมกุ้งอร่อยเหาะวันนี้ผมจะพามาชิมเชฟโกจงนะครับผมใครมาก็เดี๋ยวผม บอกให้นะครับว่ามาทางไหนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูเมนูนะครับก็ติดไว้ข้างฝาเลยทุกคน เดี๋ยวพาไปดูเมนูน่าอร่อยทั้งนั้นเลยทุกคน มาแล้วโกจงครับเชฟ บรรยากาศแสนดี โอ้เชฟมาแล้วทุกคน เชฟไปซื้อข้าวมาข้าวยังไม่สุก ก็ใครที่จะมานะครับอยู่ซอย มหาราช 34 นะครับผม ตำบลปากน้ำนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ทุกคน ก็ ลองมาเที่ยวกันได้นะครับอาหารอร่อยครับทุกคน ที่ผมมาครั้งที่ 39 แล้ว ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับผมไม่ได้เล่นว่าวนะครับผมก็เลยมาทำแบบว่าคลิปอร่อยเหาะบ้างนะครับเดี๋ยวทุกคนว่ากุ้งอร่อยเหาะคืออะไร เห็นชักแต่ว่าวนะ เนี่ยผมก็มาทำคลิปร้านอร่อยอร่อยให้ชมนะครับแบบคลิปอร่อยเหาะนะครับผมเหาะขนาดไหนเดี๋ยวมาชมกันนะครับผมทุกคน มาชิม แกงเผ็ดเป็ดย่างทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันดู มีสับปะรดด้วยทุกคน ชิมเล้ง เข้มข้นมากทุกคนอร่อย อร่อยไหม อร่อยนะ เส้นเป็นยังไงบ้างครับเส้น
อ๋อเส้นเหนียวเหนียวหนึบๆครับ
แซ่บมาก ไม่ต้องปรุงแล้วทุกคนตุ๋นประมาณ50 วันเลยนะทุกคนแต่ว่าละลายไปในปากเลยทุกคนนี่ สำหรับผมอันนี้ขาดไม่ได้ทุกคน ต้องกินแกล้มกับข้าวทุกคน ขึ้นสวรรค์รสชาติอร่อยมาก เอาข้าวรวมหมูครับที่เป็นหมูชาบูด้วย
โอเคข้าวรวมนะ
ครับ ครับ
โอเคได้ครับ
นี่เชฟสุดหล่อ <laughs> เอ๊ะ โอ้โหทุกคนข้าวหน้าหมูชาบูทุกคน เป็นหมูรวมหมูนะมีหมูกรอบมีหมูชาบู มีไข่ด้วยนะครับ น่าจะอร่อยมากทุกคน แต่เสียดาย ไม่ใช่ของผม นั่นไง ชามที่สองผ่านไป
ชามที่หนึ่งผ่านไปชามที่สองกำลังกิน
อร่อย กินเกลี้ยงเลยแม่ครัวไม่ต้องล้างเลยทุกคนมันคล้ายๆเป็ดปักกิ่งอะทุกคนเนี่ย เล้งเนี่ยอร่อยมาก หยุดซดไม่ได้เลยนะคน อร่อยมาก อร่อยเหาะทุกคนบอกเลย อิ่มไปที่เรียบร้อยกินอร่อยจนไม่อยากออกจากร้านเลยทุกคน อร่อยเหาะเลยทุกคนบอกเลย ร้านโกจงนะไปผ่านมาได้ป้ายเห็นไหม ที่จะปลูกผักไว้ทำอาหารนะครับผมปลอดสารพิษนะครับทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ได้พามาลองชิมร้านอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดกระบี่นะครับอร่อยมาก ยอดมากร้านนี้ผมบอกเลยถ้าผมไม่อิ่มนะผมจะสั่งเพิ่มอีกทุกคนราคาก็ไม่แพงทุกคนถ้าทุกคนขับรถมาเจอแยก อินซีทุกคนแยกอินซีแล้วก็ดูป้ายนะครับซอย34นะครับผมก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะทุกคน ก็ อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม ร้านหน้าจะเป็นร้านอะไร ของจังหวัดกระบี่ร้านดังร้านไหนนะครับรอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ